กิเลสไม่หนักแต่แบกไว้เลยทุกข์ ชีวิตมนุษย์ไม่เคยแบกหิน แต่กลับหนักเหมือนหิน ไม่เคยยกภูเขา แต่ใจกลับแบกไว้เหมือนทั้งลูกโลก เพราะสิ่งที่แบกไม่ใช่ของหนัก แต่คือกิเลสที่ใจยึดไว้ไม่ยอมวาง กิเลสนั้นเบาบางหากมองด้วยปัญญา แต่กลับหนักล้นเมื่อแบกด้วยความหลง กิเลสไม่เคยมีรูปร่าง แต่มันอยู่ในรูป กิเลสไม่มีเสียง แต่มันแฝงอยู่ในคำพูด กิเลสไม่ได้เดินตามใคร แต่มันอยู่ในใจที่วิ่งตามมันทุกวัน พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัณหาเป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ ตัณหาสัตถาโลกัสสะ ตัณหาเป็นเครื่องล่ามของโลก กิเลสจึงไม่ได้หนักโดยตัวมันเอง แต่มันกลายเป็นภาระเพราะความยึด เหมือนแบกกระเป๋าว่างอแต่นึกว่าเต็ม เหมือนถือขวดน้ำเปล่าแต่นึกว่าเป็นหิน ใจก็เช่นกันยึดภาพยึดเสียงยึดคำยึดความคิด ทุกสิ่งกลายเป็นภาระเพราะใจไม่ยอมปล่อย จงพิจารณาความโลภไม่ได้หนัก แต่เพราะยึดว่าต้องได้ จึงกลายเป็นทุกข์ ความโกรธไม่ได้ใหญ่ แต่เพราะใจไม่ยอมให้อภัยจึงบีบคั้น ความหลงไม่ได้ยาวนาน แต่เพราะใจไม่ยอมตื่นจึงวงเวียน กิเลสที่เบากลายเป็นภาระที่หนัก เพียงเพราะใจยังไม่รู้จักวาง เปรียบเหมือนหยาดฝนที่ตกเบาๆ แต่เมื่อสะสมในแก้วก็ล้นจนท่วมใจ ทางเดียวคือตื่นรู้ไม่ใช่ดับกิเลสด้วยแรง แต่ดับด้วยปัญญาไม่ใช่บีบมันไว้ แต่เห็นมันตามจริงว่ามันไม่เที่ยงไม่ควรยึดไม่ใช่ของเรา หากใจไม่ยึดแม้กิเลสผ่านเข้ามาก็ไม่อิง แม้ความอยากเกิดขึ้นก็ไม่ติด แม้ความโกรธผ่านมาก็ไม่หยุดอยู่ในใจ เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ใจที่ตื่นคือฟ้ากว้าง ไม่เก็บเมฆไว้จึงไม่มืด และเมื่อใจเรียนรู้เช่นนี้จะเริ่มเข้าใจว่า ที่เคยหนักไม่ใช่เพราะกิเลส แต่เพราะใจที่ไม่ยอมวาง กิเลสกับความยึดมั่นเหล็กตรวนแห่งใจ กิเลสแท้จริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ แต่สิ่งที่ทำให้กิเลสนั้นหนักหน่วงคือความยึดมั่นถือมั่น ใจที่ยึดมั่นเปรียบเหมือนนักโทษที่มัดตัวเองไว้กับเหล็กตรวน ตรวนที่มองไม่เห็นแต่หนักกว่าหินภูเขา หลายคนเข้าใจผิดว่าการมีความอยากหรือความโกรธคือเรื่องหนัก แต่ความจริงแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นคือสิ่งที่ทำให้กิเลสหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใจยึดความอยากกลายเป็นความทุกข์ เมื่อใจติดความโกรธกลายเป็นหายนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อุปาทานังปัตถิคะตังโทสะ ความยึดมั่นถือมั่นและความโกรธคือบ่วงที่ผูกใจ ลองพิจารณาดูเมื่อใจยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินความสำเร็จ หรือแม้แต่ความคิดของตนเองใจก็ไม่เป็นอิสระ เหมือนนกที่พยายามบินแต่ถูกโซ่ตรวนรัดไว้ที่ขา กิเลสที่ไม่หนักจะกลายเป็นหนักมหาศาล เพราะใจเพิ่มน้ำหนักด้วยความยึดมั่น สิ่งที่ต้องทำคือการปล่อยวาง ปล่อยวางไม่ใช่เพราะต้องเสียอะไร แต่เพราะเข้าใจว่าสิ่งนั้นไม่เที่ยง ปล่อยวางไม่ใช่เพราะไม่อยากได้ แต่เพราะรู้ว่ายึดมั่นนำทุกข์มาให้ การปล่อยวางคือการตัดเหล็กตรวนออกจากขา แม้ยังมีเหล็กอยู่แต่เมื่อน้ำหนักลดลง ก็พร้อมจะก้าวเดินอย่างอิสระ เมื่อใจปล่อยวางได้กิเลสจะไม่ใช่ภาระหนัก แต่กลายเป็นบทเรียนกลายเป็นพลังแห่งความตื่นรู้ และนำใจไปสู่ความสงบที่แท้จริง ปล่อยวางหนทางสู่ใจที่เบาและสงบ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะใจมนุษย์มีนิสัยเกาะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เหมือนต้นไม้ที่รากลึกลงในดิน แต่การฝึกใจให้ปล่อยวาง เป็นหนทางสู่ความเบา เหมือนเมฆที่ลอยบนฟ้า ไม่ได้เกาะกลุ่มที่ใด ปล่อยวางคือการรู้จัก สังเกต รู้ว่าความอยากความโกรธความหลงเกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดถือเป็นของตัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อิมอิทธิปรมัม ปนดิตา อิมังอิตัง ถีประมังปนัง ทิตา ปัญญาที่แท้จริงคือรู้จักละความยึดมั่น เมื่อใจรู้จักปล่อยวางความทุกข์จะค่อยๆคคลาย ไม่ต้องพยายามผลักไสกิเลสออกไป แต่เพียงไม่ยอมรับมันเข้ามาเป็นเจ้าของ ลองสังเกตเมื่อเจอความโกรธ ถ้าใจยอมให้มันก่อตัว ก็เหมือนน้ำที่ล้นจากแก้ว แต่ถ้าใจรู้ทันและปล่อยวาง น้ำก็ไหลออกจากแก้วอย่างธรรมชาติ การปล่อยวางยังหมายถึงการไม่เอาความคิดหรืออารมณ์มาเป็นตัวกำหนดชีวิต เหมือนลอยเรืออยู่บนแม่น้ำ เรือไม่ควรยึดติดกับคลื่นลม แต่ต้องปล่อยให้คลื่นผ่านไปอย่างสงบ นี่คือหนทางแห่งความสงบที่แท้จริง ความเบาในใจที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยกิเลส ปฏิบัติปล่อยวาง ก้าวแรกสู่เสรีภาพในใจ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ก่อกิเลสจะหายไป แต่หมายถึงการเปลี่ยนใจที่ยึดถือมัน ก้าวแรกคือการฝึกสติ สติคือการรู้ตัวในขณะที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในใจ เมื่อรู้ตัวว่าสิ่งใดกำลังเกิดขึ้นเช่นความอยากความโกรธหรือความหลง ไม่ต้องรีบตัดสินว่าดีหรือเลว แต่เพียงสังเกตอย่างเป็นกลาง เหมือนผู้ชมที่ดูแม่น้ำไหลผ่านไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติมาปิอุปะสัมปะทา แปลว่าสติเป็นปัจจัยสำคัญในการเกิดปัญญา เมื่อตื่นรู้ด้วยสติแล้ว จะเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของกิเลส เห็นว่ากิเลสเหมือนเมฆในฟ้า เกิดขึ้นและดับไปอย่างไม่ถาวร ฝึกใจให้ไม่ยึดติดด้วยการพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เมื่อกิเลสเกิดขึ้นอย่าเกาะติดอย่าให้มันกลายเป็นทุกข์ แต่ปล่อยให้มันผ่านไปอย่างอิสระ การปล่อยวางไม่ใช่การลืมหรือเพิกเฉย แต่คือการเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า กิเลสไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา และไม่จำเป็นต้องแบกไว้ นี่คือก้าวแรกของเสรีภาพในใจ เสรีภาพที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้หากใจพร้อม ฝึกใจให้รู้จักกิเลสทางออกของทุกข์ กิเลสไม่ใช่ศัตรูที่ต้องทำสงคราม แต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้จักและเข้าใจ ฝึกใจให้รู้จักกิเลสเหมือนนักวิจัยที่เฝ้าสังเกต ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องกำจัดด้วยความโกรธ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่สอนให้รู้จักตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตตโนปริหารนันโต ผู้ที่ทำลายตัวตนของตนเองด้วยปัญญา คือผู้ที่ฝึกใจรู้จักกิเลสจนไม่ถูกกิเลสครอบงำ เมื่อรู้จักกิเลส ใจจะไม่ถูกหลอกด้วยความอยาก ไม่ติดกับความโกรธ และไม่หลงอยู่ในความหลง ลองสังเกตความอยากที่เกิดขึ้น อย่าพยายามปฏิเสธหรือบังคับมัน แต่เพียงสังเกตอย่างใจเย็น ว่าความอยากนี้เป็นเช่นไร มันเกิดขึ้นอย่างไร มันนำใจไปทางใด เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาแต่ไม่ยึดติด ใจจะเริ่มเบาขึ้นทุกครั้งที่รู้ทันกิเลส เมื่อฝึกใจเช่นนี้เป็นประจำ กิเลสจะค่อยๆเสื่อมสลาย ไม่ใช่เพราะถูกบีบให้หายไป แต่เพราะใจเข้าใจและไม่ยึดมั่นในกิเลส นี่คือหนทางสู่ความสงบ ทางออกของทุกข์ที่แท้จริง ซึ่งอยู่ในใจของทุกคน ฝึกจิตในชีวิตประจำวันก้าวเล็กๆสู่ความสงบใหญ่ การฝึกจิตให้รู้จักกิเลส ไม่ใช่เรื่องแยกจากชีวิตประจำวัน แต่คือการนำธรรมะมาใช้ทุกลมหายใจ ทุกการกระทำทุกความคิด เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น เมื่อต้องเผชิญกับความไม่พอใจ ความอยากหรือความโกรธในใจ ให้รู้ตัวว่านี่คือกิเลส แล้วค่อยๆหายใจเข้าออกลึกๆ ปล่อยวางความยึดมั่นนั้นไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมปชัญญะ ความมีสติสัมปชัญญะ คือการรู้ตัวรู้ใจเป็นพื้นฐานของการปล่อยวาง เมื่อตื่นรู้ถึงกิเลสในขณะนั้น ใจจะไม่ถูกพาไปตามกิเลสนั้น ไม่ใช่ปล่อยให้กิเลสครอบงำ แต่เป็นการยอมรับและปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า การฝึกเช่นนี้เมื่อสะสมบ่อยครั้ง จะทำให้ใจเบาไม่ถูกกิเลสหนักหน่วงกดดัน ในชีวิตจริงอาจมีปัญหาและความทุกข์ แต่ใจที่ฝึกฝนแล้วจะรู้จักหยุด และไม่ปล่อยให้กิเลสครอบงำตนเอง กิเลสไม่หนักแต่ใจที่ไม่ฝึกฝน กลับทำให้มันหนักจนแบกรับไม่ไหว ใช้สติปัฏฐานเครื่องมือรู้ทันกิเลส สติปัฏฐานหรือฐานแห่งสติ เป็นเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้เพื่อตรวจสอบกายใจและธรรมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ทำให้รู้ทันกิเลสที่แฝงตัวในใจ สติปัฏฐานสี่ประการ ได้แก่ กายานุปัสสนา พิจารณาร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวหรือหยุดนิ่ง เวทนานุปัสสนา พิจารณาความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆที่เกิดขึ้น จิตตานุปัสสนา พิจารณาจิตที่กำลังมีความโกรธโลภหลงหรือสงบ ธรรมานุปัสสนา พิจารณาธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเช่นความคิดความรู้สึกหรือกิเลส พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า โยโสภะวันโตสติสัมปทาสมโนอะภิวาเทติ ผู้ใดมีสติอย่างแน่วแน่ผู้นั้นเรียกว่าผู้ไกลจากทุกข์ เมื่อนำสติปัฏฐานมาใช้ ใจจะรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธหรือความหลง จะไม่ปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นพาใจไปจนตกเป็นทาสของกิเลส เหมือนผู้ที่นั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ มองน้ำที่ไหลผ่านไปอย่างไม่ยึดติด น้ำเป็นน้ำแต่ผู้ชมคือผู้ชม การรู้ทันด้วยสติปัฏฐานเป็นการฝึกที่ต้องทำซ้ำๆ ในทุกขณะของชีวิตจะช่วยให้ใจสงบลง ไม่แบกกิเลสไว้จนหนักใจ นี่คือทางออกหนึ่งที่ช่วยให้กิเลสไม่หนักและไม่เป็นทุกข์ นำสติปัฏฐานสู่การใช้ชีวิตจริงใจไม่ยึดติด การนำสติปัฏฐานมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎี แต่คือการฝึกฝนในทุกลมหายใจ ทุกความคิดทุกการกระทำ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ท้าทาย เช่นความขัดแย้งความผิดหวังหรือความโลภ ให้ตั้งใจรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในกายและใจ รู้ทันความรู้สึกไม่สบายใจที่ก่อตัวขึ้น ไม่ด่วนตัดสินว่าเป็นดีหรือชั่ว แต่เพียงรับรู้และปล่อยวาง พระพุทธเจ้าตรัสว่า โยโลเกนา โถสุขะโต ในโลกนี้ไม่มีอะไรมั่นคงดีเท่าความสงบ การฝึกเช่นนี้จะช่วยลดน้ำหนักของกิเลสที่แบกไว้ในใจ ใจจะไม่ถูกลากไปตามความโกรธหรือความอยาก แต่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบและรู้แจ้ง เหมือนลอยอยู่บนผิวน้ำ ไม่จมลงไปในโคลนตมของความยึดมั่นถือมั่น สติและปัญญาที่เกิดจากการฝึกนี้ คือสิ่งที่จะนำใจออกจากทุกข์ และเปิดประตูสู่ความสุขที่แท้จริง ปัญญาแสงสว่างนำทางใจให้ปล่อยวาง ปัญญาคือหัวใจสำคัญในการปล่อยวางกิเลส เป็นแสงสว่างที่ทำให้เห็นความจริงของธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดถาวรและยั่งยืน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ปัญญาปะจะตัดตังเวติตโพ ปัญญาเป็นผู้รู้จักตนเอง เมื่อปัญญาเกิดขึ้นในใจ จะเห็นกิเลสเป็นเพียงสภาพธรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เจ้าของ จึงไม่ต้องแบกไว้ให้เป็นทุกข์ ลองพิจารณาความโกรธที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวตนแต่เป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวที่ผ่านไป ความอยากก็เช่นกัน เป็นเพียงกระแสธรรมที่มาแล้วไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจจะค่อยๆผ่อนคลาย ปล่อยวางกิเลสได้อย่างแท้จริง เพราะปัญญาเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวง นี่คือหนทางของผู้ที่ต้องการใจสงบ ใจที่ไม่ถูกกิเลสหนักหน่วงแบกไว้ให้ทุกข์ ปล่อยวางกิเลสเพื่อใจที่เบาสบาย กิเลสที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่สิ่งหนักหน่วงที่ต้องแบกตลอดไป หากใจรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นไม่ยึดถือ กิเลสก็ไม่เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โยโหตุภิกขเวอุปมาทังปัญญัง ขอให้จงเกิดปัญญาเหมือนผู้รู้คุณของความเพียร ใจที่ปล่อยวางกิเลสคือใจที่เป็นอิสระ เป็นใจที่เบาสบายไม่ต้องแบกทุกข์ไว้บนบ่า การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งหรือไม่ใส่ใจ แต่คือการเห็นความจริง และปล่อยให้สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนผ่านไปอย่างอิสระ จงฝึกฝนใจทุกวันด้วยสติและปัญญา ให้รู้ทันกิเลสไม่ยึดมั่นในมัน แล้วใจจะพบกับความสงบที่แท้จริง นี่คือคำสอนที่นำทางชีวิตสู่ความสุขอย่างยั่งยืน